คุณโหน่งครับ วันนี้มาทานอะไรครับ
วันนี้เรากำลังมาลองร้านกาแฟร้านใหม่ ชื่อร้านมะลิ เพราะว่าคนถิ่นที่นี่เขาเขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่น่ารัก แต่พวกเรามากันเยอะมากก็น่าจะต้อง เต็มร้านนะคะ
โอเคครับมา
ร้านมะลิค่ะ นี่คือเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
เจนเจนค่ะ
แต่โทษนะคะทำไมชื่อเจเราตั้งชื่อร้านว่ามะลิอะคะ
โอ้ยนี่สัมภาษณ์แล้วเหรอ นี่เริ่มเปิดรายการเรียบร้อยแล้ว
เปิดรายการเรียบร้อยแล้วครับ
นี่คืออัดคอนเทนต์ทำ
อ๋อนี่คือ อัดคอนเทนต์เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ไม่คืออยากได้อยากได้ร้านเป็นชื่อดอกไม้อยู่แล้ว ร้านสีขาวก็เลยตั้งชื่อว่ามะลิใช่หลักๆมีประมาณนั้น
อ่า
เป็นมะลิอะไรคะมะลิอ่อนมะลิซ้อนหรือเป็นมะลิลา
มาริโฮน่า มาริโฮน่า
มามารีหัวหน้าจ้า นี่เจ้าของร้านนะครับ เด็กที่ไหนนะเด็กที่ไหน
ไปพังงาค่ะ
เด็กพังงานี่ ของคนนี้ฮะ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ ไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินนะจ๊ะ เป็นไงบ้างฮะ หลังจากทานแล้วครับ
อร่อยมากค่ะ
เอ present หน่อยครับ อันนี้เรียกเรียกว่าอะไรจ๊ะ
แฮมชีส toast ไข่อะโวคาโดค่ะ
โอเคครับ ยกนิ้วอะไรเหรอทำไมยกนิ้วกลาง นี่ครับ ผู้อาวุโสของร้านครับ นี่กำลังจีบกันอยู่ จีบใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ
อาม่าโกงอ่ะ
อ่า
อันนี้นะคะคือ honey toast ของเด็ดของร้านมะลินะคะ ข้างล่างเนี่ยนะคะก็จะเป็น toast ฉ่ำเนย โรยด้วยน้ำผึ้งนะคะ แล้วข้างบนก็จะเป็นไอติมวานิลา
โรยเกลือ
โรยเกลือโรยเกลือ
ข้างล่างนี่เป็นอ่ากระดาษหนังสือพิมพ์เก่า เคี้ยวเล่นได้ครับ แต่ว่าไม่ย่อย
อย่าลืม อย่าลืมฝาก
อ่าลองชิมก่อนครับ
โทษ channel ด้วยนะ
อ่าลองชิมก่อนครับ อ่า
อือหือ นี่มันมะพร้าว
อ่ะ
ไม่ใช่วานิลา
กล้วยอบนวยโรยโรย
กล้วยอบเลย อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
อร่อยมากนะฮะ โอเคฮะ
ยังไง
กรอบ
หมูโก้เกลือ
แนะนำช่องคลอดให้ด้วยครับ
มากดกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ อะไรนะ
ช่องคลอด
อ่าข้อ channel